ดีจ้าวันนี้เราก็พบกันเช่นเคยนะครับผมกับรายการ Deck Profile Battle Spirits จากช่อง Mahad Oat นะครับผมในคลิปนี้เรามาพบกันใน deck ของสีเขียวนะครับเป็น deck ที่เราเคยทำ spoil ไว้ในเพจแล้วนะครับก็คือ deck Double X Rare นะครับคราวนี้ก็มาถึงของคราวตัวสีเขียวแล้วนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยว ในคลิปนี้นะครับอ่า deck นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เริ่มจากใบข้างหน้ากันเลยนะครับ ตัวแรกเนาะหกเทพพิสุทธิ์จีอาร์ถึงความสมบูรณ์ call step ของเรานะครับ เมื่อบน field ของเรามีแต่ gem เขียวนะ call ที่เราได้รับเนี่ยจะบวก สาม เม็ดนะครับ ก็คือเข้า call step เนี่ยได้ call สี่ เม็ดเลยนะ แล้วก็ effect level สามนะครับ เมื่อมี call อยู่บน field หรือ reserve ของเรานะครับ ตั้งแต่ สามสิบ เมตรขึ้นไปทำลาย spirit หรือ ultimate คู่แข่งทั้งหมดที่เสื่อมสภาพโดยเอฟเฟกเรานะครับ ใส่มา สาม ใบเนาะต่อมานะครับดุกคิงเทารอสเมื่อถูกอัญเชิญนะครับ ต่อจำนวนสปิริตของเรา หนึ่ง ตัวเนี่ยได้ call วอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตนี้นะครับ แล้วก็เลเวลสอง สามนะครับ เมื่อตีเมื่อสปิริตคู่แข่งที่ต่อสู้อยู่เนี่ย ถูกทำลายหรือสูญสลายนะครับ ผมจะส่ง life คู่แข่ง หนึ่ง เม็ดลง trash นะครับ แล้วก็เราสามารถส่ง soul call บนสปิริตนี้ลง reserve นะครับ เพื่อในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยคู่แข่งจะไม่สามารถใช้แฟตได้นะครับ ใส่มาสามใบนะ ต่อมานะครับเป็นซามูไรจิ๋วอิชุนแอนแมนนะครับ ก็เป็น burst นะครับหลังจากเอฟเฟกเมื่อสปิริตหรือ Brave ถูกอัญเชิญของคู่แข่งทำงานนะครับ เราสามารถนำสปิริตที่มีเอฟเฟก Quick หรือ Windstorm ในสนามหนึ่งใบเนี่ยกลับขึ้นมือนะครับ เพื่ออัญเชิญมาจาก call spirit นี้เนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับ Attack Step ของคู่แข่ง เมื่อเริ่ม step นะครับ เราสามารถเสื่อมสภาพสปิริตนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนสภาพสปิริตคู่แข่งหนึ่งใบเป็นวางนอนได้นะครับใส่มาสามเนาะชิมาริสึนะครับผมก็มี spirit soul สีเขียวแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับ เมื่อถูกทำลายโดยคู่แข่งได้ call void สองเม็ดวางที่ reserve เรานะครับ ใส่มาสามใบเลยเนาะเกนินซูซูเมะนะครับก็เมื่อสปิริตนี้ถูกทำลายนะครับเลือกเสื่อมสภาพสปิริตของคู่แข่งได้สองใบนะครับใส่มาสองเนาะต่อมาเป็นชิคเก้นไนท์นะครับผมเมื่อเราทำการอัญเชิญการ์ดสปิริตสีเขียวเผ่าจากประเทศจากในมือนะครับ cost ของการ์ดใบนั้นจะลบหนึ่งเนาะใส่มาสามแอคมอสนะครับเมื่อสปิริตนี้ถูกทำลายโดยคู่แข่งนะครับจะกลับขึ้นมือนะใส่มาสองใบนะครับต่อมาในส่วนของ ultimate นะครับผมหกคุณศึกเซนโงคุเทนเซนะครับก็เงื่อนไขอัญเชิญนะครับ life ไม่เกินสามแล้วก็เอฟเฟกต์อ่าเมื่อโจมตีนะครับเลเวลสามถึงห้า soul drive นะครับต่อจำนวน call ใน reserve บนสปิริตหรือ ultimate ของเรา หนึ่ง เม็ดเนี่ยนำ call void หนึ่งเม็ดนะครับวางบนสปิริตหรือ ultimate เราตามใจชอบเลยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสี่ถึงห้านะครับเมื่อโจมตีหรือป้องกันเสื่อมสภาพสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งได้ หนึ่ง ตัวนะใส่มาใบเดียวนะครับต่อมาในส่วนของ Brave นะครับดาบมันแมลงดำอุสบะคาเกโร่นะก็มี flash quick นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อล้มล่างนะครับเมื่อล้มล่างโจมตีหรือป้องกันนะหรือเมื่อต่อสู้นะครับคู่แข่งจะไม่สามารถใช้ burst ได้นะแล้วก็เอฟเฟกต์ อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อโจมตีนะครับอ่าเมื่อชนะแล้วก็ทำลายสปิริตคู่แข่งจากการที่ พี พี นะจะส่ง life คู่แข่งหนึ่งเม็ดลง trash นะครับใส่มาสามใบเนาะเฮปโป นานะฟูชินะครับก็เมื่อลงนะครับสามารถทิ้งการ์ดในมือของเราทั้งหมดอย่างน้อยหนึ่งใบนะเพื่อเราจั่วการ์ด ตามจำนวนมือคู่แข่งได้นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ Brave ไม่มีเนาะใส่มาสามนะครับโอโอซูซูนานะฟูชิชื่ออ่านยากมาเลยก็เมื่อลงนะครับก็เหมือนตัวเมื่อกี้นะก็ทิ้งมือทั้งหมดจั่วตามมือคู่แข่งนะครับแล้วก็ รวมร่างนะครับ เมื่อคู่แข่งจั่วนะครับ เราก็จะฟื้นสภาพสปิริตนี้ได้นะใส่มาสามนะครับ ต่อมาในส่วนของ Nexus นะครับ เป็นผลแห่งชีวิตนะครับ แบบเลเวลเนาะก็เมื่อเราเสีย life ด้วยคู่แข่งนะครับจั่วหนึ่งใบแล้วก็เลเวลสองนะครับเหมือนกันนะ ถ้าเราเสีย life ด้วยคู่แข่งจะได้ call หนึ่งเม็ดวาง reserve แล้วก็เสริมสภาพคู่แข่งหนึ่งใบนะครับใส่มาสามนะ ต่อมาในส่วนของ magic นะครับก็มี Hand Reverse Revival นะครับก็ Effect Main นะครับทิ้งมือเราทั้งหมดอย่างน้อยหนึ่งใบนะแล้วก็จั่วตามมือคู่แข่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ soul core ในการจ่ายเนี่ยเราจะจั่วบวกหนึ่งนะแล้วก็ส่วนแฟตนะครับใน turn นี้สปิริตของเราหนึ่งตัว บี พี บวกสามพันเนาะใส่มาสามต่อไปเป็น Perfect Repair นะครับแฟตนะครับเปลี่ยนสภาพสปิริตของเราหนึ่งใบไปวางตั้งนะครับแล้วก็ใน turn นี้สปิริตของเราทั้งหมดที่เปลี่ยนไปวางตั้งโดยเอฟเฟกนี้นะครับจะไม่รับเอฟเฟกของสปิริตคู่แข่งเนาะใส่มาสองต่อมานะครับเป็น Limited Barrier นะครับแฟตนะครับใน turn นี้ life เราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการตีของสปิริตหรือ ultimate ที่มี cost ตั้งแต่สี่ขึ้นไป แล้วก็ถ้าใช้ soul core ร่วมกันในการจ่ายนะครับผมจะนำอ่า Nexus คู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือด้วยนะครับใส่มันหนึ่งใบนะต่อมานะครับเป็นสองใบสุดท้ายนะวินวอลเมื่อจบการต่อสู้ครั้งนี้นะครับจบ attack step ทันที rush เขียวนะครับเปลี่ยนสภาพสปิริตคู่แข่งหนึ่งใบเป็นวางนอนเนาะใส่มาสองใบนะครับ ก็บอกแล้วนี่ว่ามันเป็นสองใบสุดท้ายโอเคนะครับนี่ก็คือหน้าตาการ์ดใน deck นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับก็อย่างแรกเลยต้องมีคนสงสัยแล้วว่า ใส่ไอตัว Chicken Knight มาทำไมนะครับก็ อ่าตัว Chicken Knight นะครับผมที่ใส่มาเนี่ยเพราะว่ามันเป็น cost ศูนย์ก็แค่นั้นแหละจริงๆ deck เนี่ยต้องการตัวที่เป็น cost ศูนย์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่าผมเนี่ยอ่ามีไม่เยอะพอนะไอตัวสีเขียว cost ศูนย์นะครับก็เลยทำให้แบบใส่มาได้แค่ตัว Chicken Knight นะครับผมแล้วก็มีตัวแอคมอสนะที่เหลือมันเป็นตัวที่เก่าไปนะครับผมตามเก็บไม่ได้อย่างตัวแอคมอสเนี่ยผมก็มีแค่สองใบเองนะก็เลยใส่มาเท่านี้นะครับแล้วก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวที่เป็นค่าไล่หนึ่งนะครับเอามาใส่แทนเนาะค่าไล่หนึ่งที่จะพอมีประโยชน์ได้ก็จะเป็นตัวของไอ หนูโซไดนะนะเป็นหนูหรือกระรอกตัวอะไรสักอย่างนะตัวโซไดนะครับไม่ใช่โซไดดิเออไอตัว อ่าสปริตโซนะครับอ่ามันมีเอฟเฟกต์เมื่อตายเนาะจะได้ call สองเม็ดนะครับแล้วก็เป็นตัวของไอไก่น้อยนะครับเป็นนกเป็นไก่ไม่รู้แหละก็คือเมื่อตายนะครับจะจับสปริตคู่แข่งนอนได้สองตัวนะค่อนข้างจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีนะครับอ่าก็เลยใส่มาแทนพวก cost ศูนย์ที่ผมไม่มีนะก็แล้วถามว่าทำไมถึงจำเป็นที่จะต้องใส่ spirit cost ศูนย์ใช่ไหมแบบพวก cost ต่ำๆอ่ะก็คือเราจะเอามาใช้ในการปูสนามแล้วก็เอามาใช้ในการแบบเป็นตัวใช้แล้วทิ้งนะครับเพราะ deck เราเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องเน้นรีบเน้นจั่วหน่อยนึงนะครับเป็น อ่าเขาเรียกว่ายังไงเอามาเอาไว้ลดค่าไล่หรือสแปมมือให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อเอาไว้ใช้ทิ้งจั่วเนาะอย่างเรามีตัวของ Hand Reverse นะครับแบบ Revival เนาะแล้วก็มี อ่าตัวเวฟสองตัวเนี่ยที่มันทิ้งมือนะครับเป็นเอฟเฟกต์เดียวกันเนาะก็คือทิ้งมือทั้งหมดเนี่ยเพื่อจั่วตามมือคู่แข่งนะครับเราใส่มาสามแบบรวมทั้งหมดเก้าใบนะก็คือเราจะเน้นเร่งจั่วมากๆแหละมีการ support การจั่วอีกหนึ่งใบก็คือมาจากตัวของผลแห่งชีวิตแบบ Revival นะครับเราจะจั่วไปทำไมนะอย่างแรกเลยสิ่งที่เราจั่วเนี่ยก็คือเราจะจั่วหาท่าไม้ตายปิดของเรานะครับท่าไม้ตายปิดของเราเนี่ยมีอยู่หนึ่งอย่างนะครับที่ค่อนข้างจะเด็ดดวงก็คือจะใช้ combo ของดุ๊กคิงทารอสนะครับ กับอ่ อุซุบะคาเกโร่เนาะในการ อ่า Brave ตีส่ง soul core ลง reserve อะไรอย่างนี้นะครับทำให้แบบห้ามแฟดห้ามใช้ burst นะครับ แล้วก็ เวลาโดนบล็อกสปิริตอย่างเงี้ยมันก็จะได้เจาะ life นะครับ รวมสองเอฟเฟกก็จะเป็นเจาะ life สองเม็ดเนาะหรือถ้าตีเข้าหน้าเนี่ยก็สามเม็ดนะครับ ซึ่งจริงๆ combo แบบนี้มันก็ดูธรรมดาใช่ไหมมันเป็นแค่ อ่าการล็อกแบบล็อกหัวธรรมดาก็คือแบบก็สูงสุดก็แค่สามเกมสองเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราก็พิเศษกว่านั้นนะครับ โดยเราใส่ Perfect Repair มานะครับ ไอ้ Perfect Repair เนี่ยมันจะช่วยให้ฟื้นสภาพของสปิริตเราได้นะครับ ก็จะทำให้กลายเป็นเราสามารถเล่น combo ของดุกคิงเทารอสได้แบบ สอง ครั้งก็ จะเป็นใช้ดุกนะครับตีไปก่อนโดยยังไม่ต้อง Brave นะครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของดุกนะครับในการส่ง soul core ลง reserve เนาะจากนั้นใช้แฟดของอุสบะคาเกโร่นะครับไป flash direct Brave แล้วก็โยกย้าย soul core ไปบนตัวเขานะ แล้วก็เราจะใช้ แฟดลุกนะครับทำให้เราสามารถใช้ combo ของดุกเนี่ยได้อีกรอบนะครับ ก็คือหวังอย่างน้อยขั้นต่ำเนี่ยก็ต้องโดน สอง เม็ดแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่มีตัวบล็อกก็โดนเข้าหน้า สาม เม็ดเนาะโดนไป สอง รอบก็เกือบตายได้นะครับ อันนี้ก็เป็น combo หลักๆของเราที่จะต้องจั่วหานะครับ แล้วก็ไอตัว Perfect Repair เนี่ย อาจจะมีคนถามใช่ไหมทำไมไม่ใช้ การ์ด ฟื้นสภาพของสีเขียวนะครับฟื้นสภาพของสีเขียวมันก็ค่อนข้างจะมีเยอะนะ แต่ที่ใส่เป็น Perfect Re Perfect Repair มาก็เพราะว่านะครับไอตัวดุกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งในการแบบ โจมตีนะครับ อีกฝ่ายเนี่ยไม่สามารถต่อกรได้เลย คือการสั่งห้ามแฟดเนี่ยมันคือสั่งตัวผู้เล่นนะครับ ก็คือห้ามแฟดทั้งในสนามทั้งบนมือนะครับ ก็คือทั้ง Magic ทั้ง Accel เนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้เนาะมีการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ป้องกันมือนะครับ อย่างแบบมือเราไม่รับผลอย่างเงี้ยเออก็ยังแฟดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์ของดุกเนี่ยมันสั่งตัวผู้เล่นเนาะแล้วก็เนื่องด้วยเรามีอุสบะคาเกโร่นะครับ มันจะทำให้แบบห้าม burst ไปด้วยนะ ซึ่งไอตอนเนี้ยการห้าม burst เนี่ยยังไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์กัน burst ของตัวเองดีๆสักเท่าไหร่นะครับ แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะอ่าของเซิร์ฟไทยเนาะยังไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับในการกัน burst เนาะซึ่งมันก็หมายความว่าการตีครั้งนี้ก็คือจะปิดผนึกการแฟดแล้วก็การ burst นะครับสิ่งที่อีไฟเนี่ยมันจะเหลืออยู่ในสนามได้เอาไว้ต่อกรกับดุกเนี่ยก็คือจะเป็นพวก Spirit Ultimate แล้วก็เป็นส่วนของตัว Nexus นะครับซึ่งการที่เราใส่เป็น Perfect Repair มาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ดุกเนี่ยไม่รับเอฟเฟกต์ของ Spirit คู่แข่งนะก็อย่างอาจจะมีเอฟเฟกต์เมื่อตายถอด core อะไรเงี้ยดุกก็อาจจะง่อยได้เหมือนกันนะอ่าอันนี้ก็ต้องระวังเนาะการที่เราใส่ Perfect Repair มานะครับมันจะช่วยได้นะจำนวน core เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เยอะนะครับสิ่งที่ deck ของเราเนี่ยทำได้อยู่อย่างหนึ่งก็คือการปั๊ม core แบบมหาศาลด้วยตัวหลักของ deck เรานะครับตัวของ จี อาร์ เนาะมันจะปั๊ม core ทุกๆอ่าเข้า Call Step นะครับก็คือได้บวกทีละสามเนี่ยก็คือ call step ได้หนึ่งเม็ดแล้วก็บวกสามเป็นสี่นะครับถ้ามันอยู่ในสนามหลายๆตัวอย่างแบบสามตัวเงี้ยเรา call step มาทีนึงเราได้เป็นสิบเม็ดนะการจั่วเนี่ยเราก็ไม่ได้จั่วแค่จะหาแค่แบบ combo ดุกนะครับเรามีการจั่วหา จี อาร์ ด้วยนะครับเอาไว้ใช้ในช่วงต้นเกมแล้วถ้าต้นเกมเราสามารถลง จี อาร์ ได้เนี่ยเรามี core เหลือๆนะครับแล้วเราก็จะสามารถใช้การแบบลำจั่วเพราะว่า deck เราค่อนข้างจะมีการ์ดจั่วเยอะนะครับแล้วก็เป็นการ์ดจั่วที่มันจั่วได้เยอะแหละเพราะว่าถ้าเราไปเจอ deck ที่มือมันไม่ได้มีมือน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราค่อนข้างที่จะคุ้มเนาะแล้วก็อีกหนึ่งวิธีหนึ่งหนทางนะครับสำหรับ deck นี้เนาะที่เป็น วิธีปิดนะครับเวลาเรา miss combo นะก็อีกวิธีหนึ่งที่จะเล่นเนี่ยก็คือจะใช้ความสามารถอีกหนึ่งอย่างของตัว จี อาร์ นะครับเพราะว่า deck นี้ยังไง จี อาร์ ก็เป็นหลักเงี้ยเราจะใช้ จี อาร์ ให้มันเต็มที่นะครับผมก็ต่อให้ตัวดุกเนี่ยมันจะเป็นตัวปิดจริงๆแต่ว่าตัว จี อาร์ เนี่ยมีประโยชน์มากกว่าการปั๊ม core นะครับเอฟเฟกต์อีกอย่างของ จี อาร์ เนี่ยก็คือถ้าเรามี core สามสิบ เม็ดนะครับเวลาอีกฝ่ายเปลี่ยนเป็นวางนอนโดยเอฟเฟกต์ของเราเนี่ยตัวนั้นก็จะตายเลยนะครับทำให้แบบว่าเราสามารถเปลี่ยนแนวเป็น control ได้นะครับก็วิธี control เนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะเจ๋งนะครับก็คือตัวซามูไรจิ๋วนะครับอิชุนแอนแมนเนาะตัวอิชุนแอนแมนเนี่ยเมื่อถึงแบบ attack step ของคู่แข่งเนี่ยเราสามารถ rest ตัวมันนะครับเพื่อแบบสั่งสปริตคู่แข่งนอนได้นะมันก็ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะทำให้แบบเกมบุกอีกฝ่ายช้าลงแล้วยิ่งมา combo กับตัวของ จี อาร์ นะครับเราสามารถ rest ตัวอิชุนแอนแมนเพื่อสั่งระเบิดสปริตคู่แข่งได้หนึ่งตัวเลยนะค่อนข้างจะเป็นการ control ที่ดีนะครับแล้วก็ตัวอิชุนแอนแมนเนี่ยเราไม่ได้เอามาเพื่อใช้ burst นะครับเพราะว่าเอาไปใช้เป็น burst เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้นะเราก็จะใช้จังหวะโอกาสไหนก็ได้เป็นการเก็บอุสบะคาเกโร่จากบน field ของเราขึ้นมือก็ได้นะเพราะอุสบะคาเกโร่ของเรามี quick ไงนะครับเป็นตัว ultimate ที่เราใส่มาก็คือตัวของเซเมนะครับตัวของเซเมเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถปั๊ม core ได้เป็นสองเท่านะครับทำให้แบบเราสามารถฟาร์ม core ได้ถึงสามสิบเม็ดได้แบบรวดเร็วนะครับโดยการ soul drive เนาะซึ่ง ไอการที่เราจะเล่นเซเมนะครับผมเรา ต้องแน่ใจว่าเออเราจะไม่เล่นดุกแล้วนะเพราะว่ามันจะเกิดการ miss combo ได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะจะเป็นที่ต้องแบบสูญเสีย soul core เออเรา soul drive ไปนะครับทำให้เอฟเฟกต์การห้ามแฟดของดุกเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับมันจะเป็นการลดประสิทธิภาพของตัวดุกเนาะทำให้ดุกเนี่ยมีแค่เอฟเฟกต์อย่างเดียวก็คือแบบอ่าแค่ตีส่ง life อ่ะเออก็คือจะได้เม็ดหนึ่งนะครับสำหรับดุกอะไรประมาณเนี้ยไอ้การ์ดจับนอนก็ยังมีอีกเยอะนะอย่างไอ้ตัวผลแห่งชีวิตอย่างเงี้ยอ่ามันนอกจากช่วยจั่วไม่พอมันยังช่วย core boost ได้แล้วก็จับอีกฝ่ายเป็นวางนอนได้นะครับแล้วก็ยังมีตัวของวินวอลนะครับเอาไว้ใช้งาน อ่า rush เนาะทำให้แบบจับสปริตอีกฝ่ายเป็นวางนอนได้ถ้าเรามี จี อาร์ level สามแล้วก็มี core สามสิบ เมตรนะครับแล้วก็จับอีกฝ่ายบึ้มได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะเป็นใบขอ turn ให้เราได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีตัว Limited Barrier นะครับก็ที่ใส่ Limited Barrier มาแล้วมันใส่ชูเฟดอร์เนี่ยก็เพราะว่าเราจะเอามาดีด Nexus นะครับเผื่อเราเจอ Nexus ที่มันค่อนข้างจะกวนใจเราอย่างเงี้ยอ่ะเราก็สามารถใช้ไอตัวนี้นะครับผม combo คร่าวๆแล้ววิธีการเล่นคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับก็คือ อ่าสแปมตัวเล็กลงสนามให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ อ่าเอาไว้ทิ้งจั่วหา combo ของเรามาให้ได้ไวที่สุดนะครับ deck นี้มีข้อดีตรงที่ว่าอ่า ไอตัว จี อาร์ เนี่ยมันเป็นตัว key หลักใช่ไหมเราสามารถแบบ core boost ได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ยังมีการเสริม core boost ที่ค่อนข้างจะเยอะจากตัวของดูคิงเทารอสนะครับ เพราะว่าสปริตของเราเนี่ยตัวเล็กๆค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ พอตัวเล็กๆมีเยอะอย่างเงี้ยเราถ้ามีในสนามหลายตัวตอนที่เราเชิญดุกเนี่ยเราก็จะได้ปั๊ม core เพิ่มนะครับ มันก็จะช่วยทำให้ไอตัวของ จี อาร์ เนี่ย core ไปถึง สามสิบ เมตรได้ไวๆเหมือนกันนะครับ อ่าก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ เราสามารถเปลี่ยนไปเล่นได้สองสายนะครับ เวลาเรา core เยอะอย่างเงี้ยอ่ะเราสามารถหามาจุเอาจั่วทิ้งจั่ว run combo อะไรได้ เพราะเวลาเรามี core เยอะอย่างเงี้ยเราจะใช้อะไรก็ได้ใช่ไหมเรารวยใช่ไหมก็คิดว่าเออเรารวยอ่ะเราแบบใช้อะไรก็ได้แฟตอย่างเงี้ยจ่ายเต็มสี มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ อุสบะคาเกโร่เงี้ยจ่ายแบบแค่จาก reserve บอกเลยว่าจิ๊บจิ๊บนะครับถ้ามาอยู่ใน deck นี้เนาะถ้าแบบยิ่งได้ฟาร์มต้นเกมแบบรวดเร็วอย่างเงี้ยเราสามารถแบบ run combo ได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ บางทีเนี่ยเราโดนเคลียร์สนามไปแต่ถ้า core เราเยอะนะเราสามารถ run combo ไอ้พวกนี้โดยไม่จำเป็นต้องมีการลดเกมเขียวในสนามเยอะก็ได้นะครับ อย่างแบบจ่ายสดก็ได้ลงดุกอะไรอย่างเงี้ยถ้า core เราเยอะพอเราก็ทำได้ใช่ไหมแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าเราสามารถหาไอตัว จี อาร์ มาเล่นในต้นเกมได้นะครับ เราก็มี core เยอะพอละแล้วก็ยังไม่พอนะครับ การจะหา จี อาร์ มาเล่นในต้นเกมได้เงี้ยมันก็ง่ายนะครับเพราะเราใส่จั่วมาเก้าใบนะซึ่งไม่ได้จั่วทีละน้อยๆนะครับจั่วตามมือคู่แข่งอย่างเงี้ยเออเรา miss combo กับดุกอย่างเงี้ยเราก็เลี้ยวมาเล่นเซเมแล้วก็ เล่นเป็น control แล้วก็ลดประสิทธิภาพของดุกนะครับจากเป็นตัวตีห้ามแฟดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบตีขอทีละเม็ดทีละเม็ดแล้วเราก็คอย control อีกฝ่ายไปเดี๋ยวมันก็ตายแหละใครหมด เขาเรียกว่า อ่าอย่างหลังเนี่ยถ้าใครหมดการ์ดก่อนหรือแบบใคร หาตัวมาปิดอะไรไม่ได้ก่อนเนี้ยเออฝ่ายนั้นก็จะแพ้ไปนะครับแต่ถ้าแบบแรกเนี้ยที่เราจะเล่นแบบ combo ดุกเต็มสูบนะครับมันก็ค่อนข้างจะเราค่อนข้างได้เปรียบหน่อยมันก็จะเล่นเร็วได้ด้วยนะครับก็ combo ด้วยวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับส่วนให้คะแนนอยู่ที่ สามจุดห้า เต็ม ห้า นะครับผมก็มีความแข็งแกร่งนะครับตรงที่เขาสามารถจัดสรรทรัพยากรได้ค่อนข้างจะดีนะครับในการปั๊ม core เนี่ยค่อนข้างที่จะมหาศาลแน่นอนนะสำหรับ deck นี้นะครับแล้วก็จะมีการ์ดจั่วนะครับมา support เป็นการ sustain มือเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับจัดมาให้ deck นี้โดยเฉพาะเลยก็คือจะเอาทั้งแบบทั้ง core ทั้งจั่วนะครับสำหรับ deck นี้แล้วแล้วก็ข้อเสียก็ อย่างที่พูดนะครับก็คือมันมีโอกาส miss combo ได้ง่าย แล้วก็โดน control โดนอะไรเงี้ยได้ง่ายนะครับก็ประมาณนี้นะก็คลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะหากชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย